ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้นะฮะขอ 50 ไลค์นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าบทสรุปของเรื่อง TheJoseph คดีฆาตกรรมปริศนา ทุกคนจะสงสัยว่ามันคืออะไร ผมจะมาสปอยหนังตัวเองนั่นเองนะครับผมเริ่มแรกนะครับผมก็ Mr. Potato เนี่ยนะครับเขาไปเจอ shop อยู่ shop นึงนะครับเขาขายของเป็นรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนแรกนะครับ Mr. Potato ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันคือรหัสอะไร ระหว่างที่กำลังสงสัยอยู่นะครับก็มีคนยื่นกล้องถ่ายรูปให้มานะครับผมเขาคนนั้นก็คือลีโอนั่นเองนะครับผมตอนถ่ายรูปนะครับก็มีคนวิ่งตัดกล้องมานะครับถ้าใครสังเกตในภาพเนี่ยเป็นชายใส่ชุดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับผมซึ่งรูปที่โปเตโต้ถ่ายก็มีภาพเสียสองสามรูปนะครับลีโอได้โยนทิ้งไป ตัดภาพมาตอน Mr. Potato เนี่ยครับกำลังจะขึ้นไปพักโรงแรมนะครับก็พบเจอกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทมัส โทมัสก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีกล้องถ่ายรูปนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้ถ่ายนะครับโทมัสเนี่ยเป็นคนขอถ่ายรูปนะครับแล้วก็คุยบทสนทนากันนิดหน่อย ตัดภาพมาบนห้องนะครับ Mr. Potato เนี่ยไม่รู้ว่าห้องตัวเองคือห้องไหนนะครับแต่ว่ามาห้องที่ E8 เพราะว่ามันคล้ายๆรหัส แล้วก็เดารหัสเป็น 8388 นะครับสุ่มรหัสไปนะฮะปรากฏว่าเข้าได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นห้องของใคร เป็นห้องของลีโอนั่นเองนะครับแต่ช็อตหนังเนี่ยไม่แสดงให้เห็นว่า Mr. Potato เนี่ยเห็นลีโอกำลังเปลี่ยนชุดอะไรนะครับทิ้งให้เป็นปมปริศนาอย่างหนึ่งคุยกันไปสักพักหนึ่งนะครับและลีโอเนี่ยก็แนะนำมาว่าเป็นห้องนี้หรือเปล่า ส่วนรหัสที่ Mr. Potato ได้เนี่ย 8388 เนี่ยมันไม่ใช่ Mr. Potato จึงพยายามไขรหัสนะครับและก็ได้ไขเป็น 8838 นะครับแล้วก็ทำการเข้าไปสู่ห้องนั้น ภายในห้องนะครับก็มีเศษขยะมากมายเลยนะครับเหมือนห้องเนี่ยจะเป็นห้องที่แบบว่าสุ่มของปริศนาคล้ายๆแบบ mystery box หรือเปล่า และมีของปริศนาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นกระดาษโน้ตที่เขียนไว้ว่าหมุนเหนือ ซึ่งตอนนั้น Mr. Potato ก็โยนกระดาษนั้นทิ้งไป และก็เล่นเกมนะครับผมหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับระหว่างที่เล่นเกมเนี่ยก็มีเสียงปืนไพทอนดังขึ้นนะครับถ้าใครสังเกตดีๆนะฮะแล้วพอรุ่งเช้าก็มีตำรวจมา และภาพในหนังก็ตัดไปฉากที่มีห้องฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับโดยมีปืนไพทอนตกอยู่ที่พื้นตำรวจมาสอบสัมภาษณ์นะครับแล้วบอกว่า Mr. Potato เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมนะครับ เพราะว่ามีรูปถ่ายของ Mr. Potato เนี่ยอยู่ในห้องของคนตายนะครับ คนที่ตายตอนนี้ก็คือคุณลุงโทมัส หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำเสร็จนะครับ Mr. Potato เนี่ยก็เหลือบไปเห็นปุ่มเรียกอะไรไม่รู้อยู่ปุ่มหนึ่งครับ พอกดปุ๊บเนี่ยก็เป็นปุ่ม service นะครับผมปุ่มเนี้ยจะเรียกพนักงานมานะครับผมซึ่งต้องบอกว่าโรงแรมเนี่ยไม่มีพนักงานแบบว่าคอย service ตลอดเวลานะครับผมพนักงานจะมาก็ต่อเมื่อเรากดปุ่มเรียกนะครับผมพนักงานคนนี้ก็ชื่อว่าทาวิสกอตนั่นเองนะครับเราอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็นเตียงอยากได้ของอยากได้นู่นอยากได้นี่ทาวิสกอตจะเป็นคนเอาของมาให้เราทั้งหมดเลยนะฮะแต่ถ้าว่าบางอย่างนะครับอาจจะต้องแลกด้วยสิ่งของเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นของตามน้ำจิตน้ำใจเรา ตัดภาพมาตอนคืนนะครับตอนที่นายโปเตโต้เนี่ยลงไปฉี่นะครับเพราะว่าลีโอเนี่ยเอาน้ำมาขนมให้กินเยอะมากเลยครับจนปวดฉี่แล้วพอกลับขึ้นมาเนี่ยนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยก็เห็นห้องคดีฆาตกรรมเนี่ยประตูเปิดอยู่นะครับแล้วด้วยความสงสัยเนี่ยก็เลยเข้าไปดูนะครับพอเข้าไปเนี่ยก็เห็นรูปต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปโรงแรมแล้วก็มีรูปถ่าย แล้วก็เขียนว่าโจเซฟ ลุงโจเซฟสาบสูญซึ่งถ้าเราเดาจากภาพเนี่ยก็คงเป็นอาจจะเป็นคนสำคัญของโรงแรมนี้หรือเปล่านะครับลุงโจเซฟต้องบอกกันว่าลุงโจเซฟอะไรเนี่ยนะครับไม่ใช่ลุงโทมัสอะไรนะฮะลุงโทมัสนี่ก็บอกว่าเป็นคนที่อยู่ห้องนี้นะครับเป็นคนที่ตายนะครับคนที่ถ่ายรูปเราก่อนทางขึ้นนั้นบางคนจะงงว่าโทมัสกับโจเซฟคือคนคนเดียวกันจริงๆไม่ใช่นะครับผมแล้วก็ไปเจอรูปรูปหนึ่งนะฮะในกล่องเป็นรูปประมาณว่ารูปเสียนะครับแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะครับภาพปรับมารุ่งเช้านะครับผม Mr. Potato เนี่ยกำลังออกไปฟาร์มนะครับก็ไปซื้อของที่ shop แห่งหนึ่ง แล้วก็ไปเจอกับคนที่ชื่อว่าทาวิสกอตนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าเขาคือคนที่คอย service ของคนที่อยู่ในโรงแรมนะครับผมน่าจะเป็นคนที่รับ job ขายของด้วยหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าในหนังไม่ได้บอกนะครับระหว่างที่ซื้อปืนทาวิสกอตก็บอกไว้ว่าถ้าใช้ปืนเนี่ยก็ระวังระวังหน่อยนะครับเพราะว่าตำรวจที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งนะครับคือถ้ายิงคนตรงยิงคนตายเนี่ยตำรวจอาจจะมาจับเราได้นะครับในขณะที่นายโปเตโต้กำลังฟาร์มอยู่นะครับก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับเหมือนเป็นการ raid กันนะครับเลยไปดูว่าทำไมมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ตำรวจไม่จับหรือยังไงตัวของนาย Mr. Potato เนี่ยนะครับไปเคาน์เตอร์นะฮะแล้วก็ได้ชุดเต็มมา1ชุดนะครับในระหว่างทางกลับบ้าน ก็ไปเจอกับคนคนหนึ่งครับคนคนนี้ก็เป็นคนตรงข้ามห้องเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้หนังไม่ได้บอกอะไรนะครับแต่ผมเดาว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะตอนที่เขาล้มอ่ะเขาน่าจะคิดว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยมันเป็นคนที่มา raid บ้านหรือเปล่า เพราะว่า Mr. Potato ใส่ชุด raid ชุดนั้นอยู่นั่นเอง ภาพตัดมาตอนที่ตัว Mr. Potato เนี่ยครับใกล้ถึงโรงแรมนะครับแต่ดันไปเจอตำรวจก่อนนะครับซึ่งผมคิดว่าตำรวจเนี่ยน่าจะคิดว่า Mr. Potato เนี่ยเป็นคนก่อการร้ายนะครับหรือว่าทำเสียงระเบิดดังตรงนั้นนะครับเขาจึงจับตัว Mr. Potato ไปที่โรงพักนะครับเพื่อสอบปากคำในระหว่างการสอบปากคำนะครับตำรวจก็ได้ย้อนไปถามถึงคดีโรงแรมฆาตกรรมเนี่ยว่า Mr. Potato เนี่ยได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคดีนี้หรือไม่ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ยืนยันคำตอบว่าไม่ได้เป็นคนทำแต่ตำรวจดันไม่เชื่อนะครับผมทำให้ตัวของเขาเองนะครับถูกเป็นจำเลย และตอนนี้เขาก็ได้จะถูกประหารชีวิตนะครับผมทันใดนั้นเองนะครับก็มีเสียงรถยนต์เนี่ยขับมาที่โรงพักนั่นก็คือลีโอนั่นเองนะครับผมลีโอนะครับเอาหลักฐานวิดีโอมาให้ตำรวจดูว่า Mr. Potato เนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์นะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยในหนังก็ไม่ได้ฉายนะครับว่าวิดีโอนั่นน่ะเป็นวิดีโออะไรนะครับเมื่อ Mr. Potato นะครับออกมาจากโรงพักนะครับก็ได้เกิดคำถามมากมายเลยว่าช่วงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับผมซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยก็มีคุณลุงคนหนึ่งครับเล่นเกมอยู่นะครับและตัวของ Mr. Potato เนี่ยก็ได้เข้ามาสอบถามว่าลุงโจเซฟคือใครนะครับเพราะว่าเขาสงสัยว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมห้องนั้นแน่ๆนะครับและคุณลุงเขาก็ได้บอกมาประมาณคร่าวๆว่า คุณลุงโจเซฟเนี่ยครับผมเป็นเจ้าของโรงแรมนี้นะครับและโรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมที่มีขุมทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ไม่มีใครสามารถหาสมบัตินั้นเจอเลยนะครับและแน่นอนว่าสมบัติเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัว Mr. Potato นะครับทำให้ตัว Mr. Potato เนี่ยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับภายในคืนนั้นเองนะครับตัว Mr. Potato เนี่ยก็ได้ปลอมตัวเป็นคนทำความสะอาดห้องนะครับและไปห้องที่ติดกับห้องที่มีคดีฆาตกรรมนะครับคือห้องที่อยู่ข้างบน หาทางที่จะเข้าไปห้องนั้นให้ได้นะครับโดยทางที่เข้าก็คือเป็นช่องหน้าต่าง หลังจากที่เข้าห้องมาได้เนี่ยนะครับเขาก็ตรงไปหารูปถ่ายรูปรูปหนึ่งนะครับเป็นรูปที่เป็นฟิล์มเสียหายนะครับแล้วลองสังเกตดูว่ารูปนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่นั่นเองนะครับและแน่นอนว่ามันเป็นรูปที่มีกรอบรูปอยู่ข้างหลังนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยรูปนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะครับเขาจึงได้พยายามหาว่าไอ้สองรูปที่เหลือเนี่ยมันอยู่ไหน และสายตาเขาเหลือบไปเห็นกรอบรูปอยู่หลังตู้นะฮะและแน่นอนว่ารูปนี้ได้เป็นรูปที่เขากำลังตามหาอยู่นั่นเอง พอทำลายตู้ทิ้งนะครับก็พบว่าเป็นข้อความข้อความหนึ่งนะครับที่เขียนว่า south ที่แปลว่าใต้นะครับและเขียนลูกศรว่าเป็นเลข5นี่น่าจะเป็นปริศนาอย่างหนึ่งแล้วเขาจึงไปหาข้อความนะครับมีข้อความข้อความหนึ่งที่เขียนไว้ว่าคงตาย และแน่นอนว่ามันเชื่อมโยงกับข้อความของเขาที่ห้องของเขาเองนะครับข้อความของเขาได้รับคือข้อความว่าหมุนเหนือ ฉากนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าตัวของ Mr. Potato เนี่ยเป็น key หลักในการหาสมบัติเหมือนกันนะครับเพราะว่า key หลักที่เขาได้คือหมุนเหนือ ภายในห้องยังมีข้อความต่างๆนะครับอย่างร้านค้าที่ขายหมวกกระป๋องนี่นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร พอรุ่งเช้านะครับตัวของ Mr. Potato เนี่ยนะฮะมาเช็คเทปย้อนหลังนะครับเป็นวันที่เกิดเหตุคดีฆาตกรรมนะครับว่ามีอะไรแปลกจากที่พบเจอหรือเปล่า แต่ถ้าจำไม่ผิดนะครับช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการเล่นเกมอยู่ด้วยนะครับจึงทำให้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรขึ้นข้างนอก แต่เราได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากกล้องวงจรปิดนะครับและมีคนออกมาจากห้องนั้นนะครับเป็นคนที่ใส่หมวกกระป๋องนะฮะหมวกกระป๋องเนี่ยมีขายอยู่ที่ร้านของทาวิสกอตและตอนนี้ Mr. Potato น่าจะรู้แล้วครับว่าใครเป็นคนฆ่าลุงโทมัส Mr. Potato ไม่รอช้าเลยครับ วิ่งไปสถานีตำรวจนะฮะแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจว่าไอคนที่ฆาตกรที่โรงแรมวันนั้นน่ะมันอยู่แถวโรงแรมนั่นเลยนะฮะแล้วก็พาตำรวจไปดูเลยครับ แล้วก็พบหลักฐานที่มีเสื้อผ้าต่างๆนะฮะในการฆาตกรรมนะครับตอนนั้นก็คนร้ายได้ทำการสู้ขัดขืนนะครับตำรวจก็เลยทำการยิง แต่ถ้าใครสังเกตดีๆนะฮะจะสังเกตได้ว่าเทปวิดีโอนั้นนะครับถูกดัดแปลงนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยไพทอนดังแค่เม็ดเดียว แต่ในคลิปเนี่ยดังรัวถึง 6 นัดนะครับ แล้วก็ท่าทีของรีโอเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่รีโอนะครับเป็นคนอื่นนะครับถ้าลองสังเกตดูจริงๆนะครับรีโอเนี่ยจะตัวสีขาว ส่วนในคลิปเนี่ยจะเป็นตัวสีดำทีนี้ใครกันล่ะครับที่เป็นคนดัดแปลงเทปวิดีโอนี้ พอกลับมาที่ห้องนะครับ ก็เจอสาวตรงข้ามห้องเนี่ยเรียกเข้าไปนะครับ บอกว่ามีคนเอาโน้ตมาให้นะครับ ซึ่งผมก็ตกใจมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นโน้ตที่เชื่อมโยงกับรหัสที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แต่ถ้าว่ารหัสที่ 1 กับรหัสที่3เนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันมีความหมายว่ายังไงและรหัสมันคือเลขอะไรนะครับ ตอนนี้มีแค่รหัสของคุณลุงโทมัสในห้องนะครับ ที่เขาแกะไว้ว่า ใต้เนี่ยคือเลข5นะครับรุ่งเช้านะครับด้วยตัวของ Mr. Potato เนี่ยเพิ่งมาอยู่โรงแรมนี้ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนักนะครับจึงไปถามลีโอว่าพอจะทราบโรงพยาบาลนี้ไหมนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นรูปที่อยู่ในห้องของลุงโทมัสและก็มีรูปโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ในห้องของนาย Mr. Potato ด้วยนะครับลีโอเห็น Mr. Potato ต้องการความช่วยเหลือนะครับเลยพาไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นครับโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขานะครับและดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ด้วยนะฮะและก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเขาสองคนนั้นพบกับต้นไม้ปริศนาต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นเดียวกับที่ลุงโทมัสถ่ายไว้เลยครับผมและอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้อีกทั้งใน shop ของโรงพยาบาลนี้นะครับมีแค่4 shop นะครับแต่มีอีก shop หนึ่งเนี่ยตั้งว่า waste นะครับเพราะว่าพวกเขาสองคนได้พยายามหาแล้วว่าตู้ waste เนี่ยอยู่ไหนนะครับปรากฏว่าหาไม่เจอเราเลยคิดว่าตู้ waste เนี่ยน่าจะเป็นที่เก็บสมบัติของลุงโจเซฟ พวกเขาหาทางวิธีที่จะดูหรือว่าเข้าไปในต้นไม้นะครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีทางนะครับ จนกระทั่งมาพบว่ามีหลังคาเป็นรูนะครับ แถวต้นไม้ต้นนั้นนะฮะ แล้วปรากฏว่าภาพวาดเนี่ยเป็นภาพเดียวกับที่โรงแรมเลยนะครับ หลังจากรู้ว่าหลังคาเป็นไม้นะครับ ก็ไปเอาไฟมาเผานะครับ แล้วก็พกระเบิดมานะครับ เพราะว่าเตรียมจะเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยมันมีของอะไรหรือเปล่านะครับ แต่พอแปะ C4 นะฮะ ปรากฏว่าประตูเนี่ยไม่ระเบิดนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าประตูเนี่ยนะครับ1 C4 ต้องระเบิดแล้วนะฮะด้วยตัวของ Mr. Potato นะครับคิดไว้แล้วว่าต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่ๆนะครับเขาได้ไขรหัสปริศนาต่างๆที่เขาได้มานะครับไม่ว่าจะเป็นหมุนเหนือคงตายกลับออกนะครับ โดยคีย์หลักเนี่ยเขาได้แค่ 3 คีย์หลักนะครับส่วนคีย์ที่4นะครับไม่มีบอกนะครับ แต่เขาจะเดาได้ว่ามันคืออะไรนะครับ ส่วนวิธีแก้เนี่ยแก้ยังไงทุกคนต้องไปติดตามดูวิดีโอเต็มได้เลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับผมโดยรหัสทั้งหมดเนี่ยแกะได้เป็น 2533 นะครับแล้วเราเอามาใส่ดูปรากฏว่าประตูเปิดได้นะครับ ซึ่งภายในเนี่ยมีของสมบัติเต็มไปหมดเลยนะครับว่าจะเป็น scrap C4 ลูกบ้อง หรือว่าจะเป็นซัลเฟอร์ดินปืนนะครับโคบอกเลยว่าขนเท่าไหร่ก็ขนไม่หมดคือมันเป็นของที่ค่อนข้างที่จะมีค่ามากๆเลยนะฮะทีนี้ระหว่างทางกลับบ้านนะครับ ทั้งคู่ได้ตกลงกันว่าจะไปที่สถานีตำรวจก่อนนะครับ เพราะว่าดูไปแล้วค่อนข้างไม่ปลอดภัย แต่ระหว่างทางกลับบ้านนะครับลีโอได้พูดมาว่าโปเตโต้นายรู้ไหมว่าลุงโทมัสตายยังไง หลังจากนั้นนะครับผมภาพก็flashback กลับไปเลยนะครับช่วงเวลาต่างๆที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมีเบื้องหลังคือลีโอเป็นคนทำนั่นแหละนะครับผมทีนี้หนังมาเฉลยตอนท้ายนะครับว่าจริงๆแล้ว Mr. Potato เนี่ยเห็นลีโอแต่งชุดเป็นชุดฆาตกรรมนะครับคงสรุปได้ประมาณคร่าวๆว่าลุงโทมัสเนี่ยที่ตายเนี่ยนะครับผมเดาว่าเป็นฝีมือของลีโอนะครับและพวกการตัดต่อเทปต่างๆเนี่ยเพื่อต้องการให้ลีโอเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์ส่วนทำไมลุงโทมัสต้องตาย ผมขอเดาว่าลุงโทมัสเนี่ยแกน่าจะไปรู้รหัสหรือว่าใกล้จะได้สมบัติแล้วแต่ว่าไม่แบ่งให้ลีโอหรือเปล่านะครับลีโอแกเลยเชือดคอลุงโทมัสตายซะก่อนนะครับน่าจะประมาณนี้ ดูแค่นี้อาจจะจบแล้วนะครับ แต่ว่าหนังเนี่ย fade back กลับไปเห็น Mr. Potato นอนอยู่ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นการที่แบบรถคว่ำแล้วฟื้นมานะครับ แต่ถ้าฟังจริงๆเนี่ยหมอพูดประมาณว่าเป็นโรคประสาทมีรัดในเส้นเลือดเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ ผมขอสรุปได้ว่าจริง ๆ แล้วที่ทุกคนดูอยู่มาทั้งหมดนะครับ เป็นแค่ความคิดความฝันหรือว่าโรคประสาทของ Mr. Potato นั่นเองนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่อง TheJoseph คดีฆาตกรรมปริศนานะครับ บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากไก่ย่าง5ดาวไป 3 ดาวเลยนะครับสำหรับใครที่อยากดูตัวเต็มก็ลองดูได้เลยครับ สนุกมากๆนะครับ